Socool School แนวเรามากันที่โรงเรียนสิริรัตนาธรเพื่อมาตามหาคนหน้าตาดีมีความสามารถกัน วันนี้จะเป็นใครไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงทานทิพย์พิลมเนน เป็นหัวหน้าชมรมตีกลองวัฒนธรรมไทยจีนของโรงเรียนสิริรัตนาธรค่ะ ผลงานที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสเป็นตัวแทนแข่งขันกีฬาแห่งชาติ สุพรรณบุรีเกมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมการแสดงได้เลยค่ะ
หน้าตาดีมีความสามารถตรงคอนเซปต์ของเราแบบนี้ ก็ต้องยกตำแหน่ง Socool School แนวให้ไปเลยครับ